เอา นี่ก็น่าจะ เอา โอ้ ดินก็เจอทรายดูดครับจะได้ทรายขาวๆนะดูดดีมาก เดี๋ยวรถเกี่ยวขึ้นก่อนเลยครับ ดูครับโอ้ทราย อืม โอ้ อืม เออ โอ้โห ไม่รู้ว่าแท็กฝั่งซ้ายนี่หมุนไหมครับตอนนี้ แต่ดูฟังเสียงเป็น สายพานยันยานนิดหนึ่งครับน่าจะหมุนเลยครับ อู้ดูทรายครับ ดูครับ ทรายดูดได้พี่น้องหน่อย ทรายขาวๆครับ เอา ภารกิจนี้อีกยาวไกล ดี ซี เจ็ดสิบครับ
บ่ทำมันได้
หมอนคำบันไดแล้วอะ ไปได้ต่อ เอา เกือบแล้ว
แห้ง เอาหมุนฟังเดียว เกาะบ่ได้ ยางบ่มาหอดบันไดเลย ต่ำบันไดเลย เอาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดสิกูไปตัดไหนวะ สาขาบุรีใส่ให้เราเนาะ ว่ามันที่ต่ำบันไดบ่ นาเที่ยวบันไดเขาบ่ได้อีกปากครับ บ่บ่บ่เอาหยังเนี่ยจ้างรถเข้ามาเอา ลองเฮ็ดมึงเสือก
มันก็น้ำเห็นแจ็คมั้ง
ฮะ ฮะ ขอบคุณเลย กำลังทานอยู่ละ เดี๋ยวบนมาแล้วนะ
เป็นยังไงลูกพี่
เย็นเบิ่งครับให้กำลังใจ
ให้กำลังใจบ่
เนี่ย
เอาไปต่อ
นี่นะครับยาย
เอาบ่ถ่ายบ่
ถ่าย มันก็จะเปิดคลิปใหม่อยู่ นิดไป
ไฟสิบกว่านาทีบ่ได้ว่า เอา ไปต่อครับ โอ้แต่ว่าตมนี่ตมขาวแบบนี้นี่โอ้น่ากลัวเลยพี่น้อง ดินดู แต่ว่าดูเหมือนรถนี่ จะค้ำแล้วนะ ครับน้ำเข้าปากแล้ว อ๋อ ลองดูครับ
ศูนย์ดูด ดูด บืนหย่อหย่อไปซื้อที่เนี่ยเคยเห็นหรอ ว่าเข้าไปหรอบอก เลิกเลิก ถอยหลังเนาะ โอเคเบาๆบ่ตรงนี้
ไหลๆครับไหลๆเกาะบันได
มันมีโซโล่อยู่ป่ะ มีล็อกกันฟรีป่ะ
ว่ามีมันกับมุนน้ำกันละ กับว่ามีล็อกกันปี
เออมันเป็นรถไถเนาะ
มันรถไถ รถไถบ่มีที่เลย
อ่ะ มีมันมีโซโล่ป่ะ
นี่มีสาม สอง
โอ้อันนี้ผมก็ โอ้ น่าจะวิดวิวจังหน่อยเนาะ อือเกาะไหม
ยันบันไดไปเลย
อือ มันหมุนบ่เหี้ยนี่ หรือว่าต้องถอยแล้วก็ยัดยัดเข้าเรื่อยๆให้มันเหยียบตลอดเนาะ แม่นบ่
ที่ขึ้น
อืม
บันไดได้
ถ้าเกาะบันไดขึ้นได้ก็ขึ้นแนวนั้นว่า
ก็ก็ได้โอ้ยแต่ว่าดูดแห้ง
แต่ดินแนวนี้ยอมอยู่ แต่ย้านเกาะบันไดก็ย้านปากค้ำเลย
สายพานก็เลย
เนาะ เกาะบันไดได้ก็ย้านปากค้ำ
รุ่นไปเรื่อยก็
เอ้า เจ้าของรถก็จักไปไส
เจ้าของรถไถไปทางใดบ่เห็นหน้าเห็นตาเลยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง หายไปเลย
โอ้ เฮ็ดดี เอ้า
เอ้าเร่งรอบแล้ว
ตอนนี้รอบประมาณ เท่าใดอาจารย์ พันบ่ พัน
บอกแล้วถ้าเกิดจะไปห้าพันแล้วเด็ก
พันห้าเนาะ เออ
สองพันแล้ววะ
เป็นคันอยู่ศรีเกษป้อม
ฮะ
คันอยู่ศรีเกษนะ ไฟหลายเฮา
ก็เสียอยู่ในน้ำเลย
เดี๋ยวนี้บ่
เออ
มันบ่เข้าเลย
พอแล้ว รถบ่มีแห้งเลย
ก็แล้วบ่แห้งขึ้น ทางแนวมันไหลกันบ่ เดี๋ยวสิ แนวอื่นสิด้วย เพื่อนครับ
โอ้
เฮ้ยคงควงดูดเข้าไปหันมากๆเนาะ อยากให้หมุนอยู่ อ่าหายกันเลยก็ ที่ว่าหลักสาย
ฝนน้อยทั้งมวลที่ตกเลยฝน
เป็นเป็นเลย
ทั้งเมือง
โอ้ฝน
เดี๋ยว รับเกิน สายว่าสิขึ้นแน่แมันบ่สายพานกันนี่ โอ้เขาบ่ได้เก่งมาก ต้องขวบกว่านี้
นี่เป็นนาเกี่ยวข้าวบ่เหลือแล้วว่ะ
บนฤดูกาลของรถ
อืมมันฤดูกาลมัน
ตีเปียกเนี่ยนี่เนาะ ฤดูกาลของรถแบบยางกลมๆเนี่ย
โอ้เจ้าของรถเราไปนำรถเกี่ยวฮอดแต่ละรถแมคโครฮอด
เราไปทางใดผู้เจ้าของรถไถ
เก่งสายพาน จึงว่าแค่เครื่องแตกน้ำ
ถ้าเป็นปลายปีขึ้นเลย เพราะว่ารถมันพร้อมเลย
หน่อยขวด
อืม
นี่แหละเก่งสายพานรถไง ถึงด้วยมา อีกเดียวพวกเป็นร้านใหญ่ด้วย ไปได้บาทกันตรงนี้แห้ง แรงจังเอา
เอา เฮ้ยเหยียบเลยเว้ย ตบเข้าไปรอบสองพัน อืม มันก็เหยียบอยู่ ตกใจเบิด
ฮะ
น้ำท่วมเลย น้ำท่วมห้องเครื่องแล้วเป้งน้ำออกเนี่ย
น้ำ น้ำท่วมหายแล้ววะ
เป้งน้ำออกเนี่ยนั่น เป้งออกแห้งเนี่ยตัดใหญ่มาเป็น
ตาย
เอ้ย
เรียบร้อย อ่าฟังข่าวแล้วพี่น้องมัน
ตัดไป อี พี ต่อไป รอฟังข่าวซะก่อนว่ายังเจ้าของรถไถไปทางไหนบูครับ โอ้น้ำเต็มปากเลย เต็มละ
น้ำฮอดท่อแล้ว แต่จู้ปลายท่อแล้วแต่ว่า
ท่ออยู่ลุมบนละ
ถ้าเป็นร้อยห้านี่จังบ่บ่จู้เนาะร้อยห้าอยู่เทิงๆ
อืมร้อยห้าเก้าสามมันอยู่ถึงทีเดียว
เก้าห้าอยู่ข้างล่างนี่เนาะเก้าห้า
นั่น
<laughs>
โอ้แล้วนี่เกี่ยวข้าวโพดอีก
โอ้โห
รถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ เนาะ จังทาฟังข่าวทารุ่นอีกตอนไม่พี่น้องเอ้ย เจ้าเจ็ดศูนย์มีทีบ่ตีงกับ ตีงอยู่ของบ่ขึ้นไหมบนบ่ตีง
ดินดูดเนาะ สายเนี่ยไม่เป็นตาสั่งเลย
ตอนแต่สิขุดขุดจนว่าพุ่นนี่มันสิออกขึ้น
อืม
ตรงบ่มีน้ำเลยนะน้ำมันขุดได้
อืม
โอ้ตายหนังชีวิตนี่เอง
อืมเนี่ย
ไปไป